โควิด สิบเก้า ไวรัสตัวร้ายจ้องทำลายปอด คุณสามารถห่างเชื้อได้ เพียงใส่หน้ากากอนามัย หมั่นล้างมือให้สะอาด เจลแอลกอฮอล์อย่างห่างกาย แต่หากมีอาการไอแห้ง ไข้ขึ้นสูง หายใจหอบเหนื่อย ต้องรีบไปพบแพทย์ทันที พร้อมใจสู้ ฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า ไปด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการข่าวเด็ดสุดสัปดาห์ค่ะ ซึ่งรายการข่าวเด็ดสุดสัปดาห์นะคะ ก็จะมาอัปเดตข่าวสารในแวดวงบริษัทจดทะเบียน รวมถึงเศรษฐกิจมหภาคทั่วโลกว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างในสัปดาห์นี้ค่ะ
ซึ่งข่าวไหนที่เป็นประเด็นเด็ดเป็นประเด็นร้อน เราจะนำมาเสิร์ฟคุณผู้ชมเป็นประจำทุกๆวันศุกร์ ซึ่งวันนี้คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันสิริวัฒนากลางประพันธ์ค่ะ
และดิฉันนะคะ อนุภาสิริรวงค่ะ คุณผู้ชมอยู่กับเราทั้งสองคนนะคะ ในวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ก็เป็นวันศุกร์นะคะ ใกล้จะสิ้นเดือนพฤษภาคมนั่นเองค่ะ ซึ่งภาพรวมของตลาดหุ้นไทยนะคะ ในสัปดาห์นี้ก็มีวันหยุดขั้นกลางนะคะ เนื่องในวันวิสาขบูชา ในเนื่องซึ่งเป็นวันสำคัญในทางพระพุทธศาสนานะคะ ส่วนดัชนีตลาดหลักทรัพย์ไทยก็สามารถที่จะไต่เส้นนะคะ แนวต้านค่ะปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะ แม้จะมีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ยังเป็นประเด็นหลักค่ะ ที่ยังต้องติดตามความคืบหน้าอย่างต่อเนื่องนะคะ รวมถึงในเรื่องของการกระจายวัคซีนในประเทศที่ยังไม่ได้รวดเร็วนะคะ ประกอบกับ เอ็ม เอส ซี ไอ Rebalancing ค่ะ ที่มีการลดน้ำหนักการลงทุนในหุ้นไทยลง ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เป็น หนึ่งจุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ คิดเป็นเม็ดเงินลงทุนไหลออกราว หนึ่งหมื่น ล้านบาทค่ะ ขณะที่ดัชนี เอ็ม เอส ซี ไอ Global Standard นะคะหุ้นได้เข้าก็คือ เอส ซี จี พี ซี บี จี และก็เพิ่มน้ำหนัก โอ เอส พี เค ที ซี บี เอช ส่วนหุ้นที่ถูกถอดออกนะคะ ก็คือ K-Bank F ดี แท็ก แล้วก็ลดน้ำหนัก พี ที ที K-Bank Intouch ซี พี เอ็น เอส ซี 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 พี ซี พี โอ Echo และ ที ยู ค่ะ ส่วนดัชนี เอ็ม เอส ซี ไอ Global Small Cap นะคะ หุ้นที่ได้เข้าก็คือ เอ ซี อี พี เอส แอล อาร์ ซี แอล เอส ซี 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 Singer Synnex ที ที เอ ที โอ เอ ค่ะ ขณะที่ไม่มีหุ้นที่ถูกถอดออกนะคะ ส่วนตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญในสัปดาห์นี้นะคะ ก็คือกระทรวงพาณิชย์ค่ะ มีการเปิดเผยตัวเลขการส่งออกของไทยในเดือนเมษายนค่ะ ขยายตัวได้ สิบสามจุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถือว่าเป็นอัตราการขยายตัวที่สูงสุดในรอบ สามสิบหก เดือน หรือ สาม ปีนับตั้งแต่เดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะแต่หากหักสินค้าเกี่ยวเนื่องกับน้ำมันทองคำและยุทธปัจจัยนะคะ การส่งออกของไทยเดือนเมษายนก็จะขยายตัวสูงถึง ยี่สิบห้าจุดเจ็ดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ซึ่งการขยายตัวของการส่งออกไทยก็เป็นไปตามการฟื้นตัวอย่างแข็งแกร่งของภาคการผลิตและการส่งออกค่ะ ไปส่วนกันที่ไปต่อกันที่ในเรื่องของแวดวงตลาดทุนนะคะ สัปดาห์นี้ค่ะ ทางตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะคะ ก็มีการออกมาเปิดเผยผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนไทยนะคะ โดยนายแมนพงษ์เสนานรงค์ค่ะ รองผู้จัดการหัวหน้างานสายงานผู้ออกหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะคะ หรือว่าตลทนะคะ ก็ได้เปิดเผยว่าบริษัทจดทะเบียนจำนวน เจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด บริษัทนะคะ ก็คิดเป็น เก้าสิบหกจุดสองเปอร์เซ็นต์ จากทั้งหมด เจ็ดร้อยห้าสิบหก บริษัทค่ะ ไม่รวมกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์ กองทุนรวมโครงสร้างพื้นฐาน บริษัทจดทะเบียนในกลุ่มที่เข้าข่ายอาจถูกเพิกถอนหรือว่า เอ็น ซี นำส่งผลการดำเนินงานในไตรมาสที่หนึ่งปีหกสี่ สิ้นสุดวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองห้าหกสี่ นะคะ พบว่ามีบจ.นั้นรายงานกำไรสุทธิ ห้าร้อยสี่สิบเก้า บริษัทนะคะ ก็คิดเป็น เจ็ดสิบห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เอ่อ เจ็ดสิบห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของบริษัทจดทะเบียนที่นำส่งงบการเงินทั้งหมดนะคะ ซึ่งในไตรมาสหนึ่งปีหกสี่นี้ค่ะ บริษัทจดทะเบียนก็มียอดขายรวมนะคะ อยู่ที่ สองล้านเก้าแสนสามหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ด ล้านบาทนะคะ เพิ่มขึ้น สองจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ จากช่วงเวลาเดียวกันของปีก่อนค่ะ กำไรจากการดำเนินงานหลักนะคะ Core Profit นะคะ อยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นสี่พันสี่ร้อยสี่สิบเก้า ล้านบาท เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยสิบเก้าจุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ และมีกำไรสุทธิ สองแสนห้าหมื่นเจ็ดพันสองร้อยหกสิบหก ล้านบาทนะคะ เพิ่มขึ้น สองร้อยยี่สิบเก้าจุดแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ โดยสามารถพิจารณาผลประกอบการของกลุ่มบจ.ได้ดังนี้นะคะ ก็คือหมวดธุรกิจพลังงานและสาธารณูปโภคนะคะ โดยเฉพาะกลุ่มธุรกิจโรงกลั่นน้ำมัน และก็หมวดธุรกิจปิโตรเคมีและเคมีภัณฑ์ค่ะ มีรายได้กำไรการดำเนินงานและกำไรสุทธิที่เพิ่มขึ้นนะคะ เนื่องจากได้อานิสงส์จากการที่กลุ่มประเทศโอเปกลดกำลังการผลิต ซึ่งส่งผลให้ราคาน้ำมันและค่าการกลั่นน้ำมันปรับสูงขึ้นค่ะ และก็สองนะคะ กลุ่มบจ.อื่นๆนะคะ แม้ว่ายอดขายจะทรงตัวจากโควิด สิบเก้า แต่ก็มีการปรับตัวแล้วก็รับมือจากสถานการณ์ได้ดีนะคะ โดยเฉพาะการบริหารต้นทุน การบริการผลิตและการจัดการ จึงส่งผลให้ทั้งกำไรและการดำเนินงานและกำไรสุทธิปรับตัวเพิ่มขึ้นค่ะ ขณะที่นายประพันธ์เจริญประวัตินะคะ ซึ่งเป็นผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์ เอ็ม เอ ไอ ก็เปิดเผยนะคะว่าสำหรับบริษัทจดทะเบียนใน เอ็ม เอ ไอ จำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง บริษัทนะคะ คิดเป็น เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด บริษัทนะคะ ก็คือข้อมูลณวันที่ สิบแปด พฤษภาคม ปี หกสี่ ค่ะ ไม่รวมบริษัทในกลุ่มที่เข้าข่ายอาจถูกเพิกถอนหรือ เอ็น ซี นะคะ บริษัทที่ปิดงบไม่ตรงงวด บริษัทที่ส่งงบไม่ทันตามกำหนด และบริษัทที่ขอผ่อนผันการนำส่งงบนะคะ ได้นำส่งผลการดำเนินงานไตรมาสที่ หนึ่ง ทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พบว่าบริษัทจดทะเบียนนะคะ ที่รายงานผลกำไรสุทธิจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบสอง บริษัทค่ะ คิดเป็น เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนบริษัทที่นำส่งผลการดำเนินงานทั้งหมดนะคะ โดยบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ เอ็ม เอ ไอ นะคะ ก็ได้รายงานผลประกอบการในไตรมาสที่ หนึ่ง ทับหกสี่ ค่ะ มียอดขายรวม สี่หมื่นห้าพันห้าสิบ ล้านบาทนะคะ เพิ่มขึ้น ยี่สิบ เอ่อ ขออภัยค่ะ เพิ่มขึ้น สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ มีกำไรจากการดำเนินงานนะคะ สามพันหนึ่งร้อยสามสิบสี่ ล้านบาท เพิ่มขึ้น สามสิบหกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ และกำไรสุทธิรวม สองพันห้าร้อยสิบสี่ ล้านบาท เพิ่มขึ้น หกร้อยหนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ จากช่วงเวลาเดียวกันของปีก่อนนะคะ โดยทุกกลุ่มอุตสาหกรรมมีกำไรสุทธิที่เติบโตขึ้นค่ะ
มาดูกันที่ข่าวสารของบริษัทจดทะเบียนค่ะ อย่างล็อกสเล่ค่ะ เฮศาลปกครองสูงสุดสั่งกองสลากจ่าย หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบสี่ ล้านบาท พร้อมดอกเบี้ย เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี คดีหวยออนไลน์ บริษัทล็อกสเล่จำกัดมหาชนหรือล็อกสเล่เปิดเผยว่าตามที่บริษัทล็อกสเล่จีเทคเทคโนโลยีจำกัดหรือล็อกสเล่จีเทคซึ่งเป็นบริษัทร่วมของบริษัทล็อกสเล่จำกัดมหาชนที่บริษัทถือหุ้นทางตรงและทางอ้อมรวมเป็นจำนวน สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้เข้าทำสัญญาจ้างบริการระบบเกมสลากกับสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือสำนักงานสลากเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เพื่อให้บริการระบบเกมสลากแก่สำนักงานสลาก แต่สำนักงานสลากเป็นฝ่ายผิดสัญญาไม่ให้ล็อกสเล่จีเทคดำเนินการตามสัญญา ดังนั้นเมื่อวันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยสิบสี่ ล็อกสเล่จีเทคจึงได้ยื่นฟ้องสำนักงานสลากต่อศาลปกครองกลาง เป็นคดีเลขหมายเลขดำที่ เจ็ดเจ็ดสี่ทับสองห้าห้าสี่ เมื่อเพื่อให้ศาลคำพิพากษาให้สำนักงานสลากปฏิบัติตามสัญญาหรือชดเชยใช้ค่าเสียหายแก่ล็อกสเล่จีเทค เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ศาลปกครองกลางได้มีคำพิพากษาให้สัญญาจ้างบริการระบบเกมสลากเป็นอันเลิกกัน และให้สำนักงานสลากชดใช้เงินแก่ล็อกสเล่จีเทคเป็นเงิน เก้าร้อยสี่สิบห้าล้านหกแสนสี่หมื่นเก้าพันหกร้อยห้าสิบหก บาท พร้อมดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ของต้นเงินดังกล่าวจนกว่าจะชำระเสร็จ ต่อมาล็อกสเล่จีเทคและสำนักงานสลากกลางได้ยื่นอุทธรณ์คัดค้านคำพิพากษาปกครองต่อศาลปกครองกลางสูงสุดในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ ศาลปกครองสูงสุดได้อ่านคำพิพากษาว่าให้สำนักงานสลากชำระเงิน หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบสี่ ล้านหกแสนสี่พันห้าร้อยสี่สิบ บาท พร้อมดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ เจ็ดจุดห้า ต่อปี นับจากวันที่ สอง จนถึงวันที่ สิบ เมษายน สองห้าหกสี่ ดังนั้นอัตราดอกเบี้ยเป็นร้อยละสาม บวกเงินเพิ่มอีกร้อยละสอง จนถึงวันชำระเสร็จ โดยให้ชำระภายใน หกสิบ วันค่ะ
จาก Loxley นะคะ เราไปต่อกันที่ราชค่ะ ได้มีการประกาศเข้าถือหุ้น Prince นะคะ ในสัดส่วน สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ รวมมูลค่า หนึ่งจุดห้าหก พันล้านบาทนะคะ แล้วก็แย้มว่าเตรียมจะลงทุนเพิ่มด้วยค่ะ โดยวัดบริษัทราชกรุ๊ปจำกัดมหาชนนะคะ หรือว่าราชค่ะ แล้วก็บริษัท Principal Capital จำกัดมหาชนหรือ Prince นะคะ ซึ่งก็เป็นบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ทั้งคู่ค่ะ ได้มีการลงนามเป็นพันธมิตรร่วมกันนะคะ ในการขับเคลื่อนธุรกิจบริการสุขภาพค่ะซึ่งจะขยายฐานธุรกิจไปทั่วประเทศนะคะ เพื่อช่วยส่งเสริมระบบสาธารณสุขของประเทศแข็งแกร่งค่ะ ให้ประชาชนนั้นสามารถเข้าถึงบริการสุขภาพที่ดี มีคุณภาพได้มากยิ่งขึ้นนะคะ โดยราชค่ะก็ได้เข้าซื้อหุ้นสามัญเพิ่มทุนของบริษัท Principal Capital จำกัดมหาชน แบบมอบอำนาจทั่วไปนะคะ จำนวน สามร้อยสี่สิบหกจุดสองสาม ล้านหุ้นนะคะ และหุ้นจากผู้ถือหุ้นใหญ่อีกจำนวน สามสิบสี่จุดหกสอง ล้านหุ้นนะคะ ก็รวมเป็นหุ้นที่เข้าไปซื้อทั้งหมดนะคะ สาม ร้อยแปดสิบจุดแปดห้า ล้านหุ้นนะคะ คิดเป็นร้อยละสิบค่ะ ของจำนวนหุ้นทั้งหมดนะคะ ด้วยมูลค่าการซื้อขายรวมเป็นจำนวนนะคะ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ล้านบาทค่ะ ทั้งสองฝ่ายได้ลงนามในสัญญาลำดับสำคัญ สาม ฉบับนะคะ ก็คือสัญญาการจองซื้อหุ้น สัญญาซื้อขายหุ้น แล้วก็สัญญาระหว่างผู้ถือหุ้นด้วยค่ะ โดยทางคุณกิจจาศรีพัฒทางกุระนะคะ ซึ่งเป็นกรรมการผู้จัดการใหญ่ของราชกรุ๊ปนะคะ ก็เปิดเผยค่ะว่าบริษัทนั้นมีแผนที่จะปรับสัดส่วนรายได้รวมของบริษัทนะคะ ให้อยู่ในระดับที่เท่าๆกันทั้งสองธุรกิจค่ะ โดยตั้งตั้งเป้าหมายนะคะ ที่จะมีรายได้จากธุรกิจไฟฟ้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ธุรกิจด้านสาธารณูปโภค ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ จากปัจจุบันนะคะ อยู่ที่ แปดสิบต่อยี่สิบ นะคะ และจากความร่วมมือกับ Prince นะคะ ในการเข้าไปขยายโรงพยาบาลในจังหวัดรองนั้น ก็จังหวัดรองนะคะ ซึ่งจะมีคู่แข่งน้อย แล้วก็ยังไม่มีโรงพยาบาลเอกชนเข้าไปก่อตั้งนะคะ ก็จะเป็นโอกาสที่ดีในการทำให้สัดส่วนรายได้ด้านสาธารณูปโภคปรับตัวเพิ่มขึ้น โดยได้เล็งพื้นที่ที่จะเข้าไปขยายโรงพยาบาลส่วนใหญ่นะคะ มุ่งเน้นไปที่ภาคอีสานและภาคใต้ค่ะ และพื้นที่ในแถบชายแดน ซึ่งจะได้รับประโยชน์จากการที่ลูกค้าประเทศเพื่อนบ้านข้ามฝั่งมาใช้บริการค่ะ ด้านดร.สาธิตวิทยากรนะคะ ซึ่งเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัท Principal Capital จำกัดมหาชนนะคะ หรือว่า Prince ค่ะ ก็ได้เปิดเผยนะคะว่าความร่วมมือครั้งนี้ก็จะนำไปสู่การขยาย โรงพยาบาลตามเป้าในปี หกห้า ค่ะ ซึ่งบริษัทก็ได้ตั้งงบลงทุนไว้ราว ห้าพัน ถึง หกพัน ล้านบาทนะคะ เพื่อลงทุนขยายโรงพยาบาลให้เพิ่มขึ้นเป็น ยี่สิบ แห่งนะคะ ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ จากปัจจุบันนั้นมีอยู่ สิบเอ็ด แห่งนะคะ รวมไปถึงนำเงินลงทุนไปขยายคลินิกบัตรทอง จากปัจจุบันเปิดบริการ สิบสาม แห่ง ซึ่งจะดำเนินการก่อสร้างให้ครอบคลุมทั่วประเทศ หนึ่งร้อย แห่ง ในปี หกห้า นะคะ โดยจะโดยหลายๆโปรเจกต์ที่ดำเนินการไปแล้วในช่วง สาม ปีที่ผ่านมาคาดว่าในปี หกห้า ก็จะสร้างผล การดำเนินงานให้พลิกกลับมาเป็นกำไรสุทธิให้กับบริษัทได้นะคะ ซึ่งโดยปกติแล้วนะคะ ระยะเวลาคืนทุนของกลุ่มธุรกิจโรงพยาบาลนั้นจะได้ผลงานที่ดีเป็นกำไรภายหลัง สาม ปีนับจากที่มีการเปิดให้บริการค่ะ
มาต่อกันที่ ไอ วี แอล ชนะประมูลซื้อโรงงานรีไซเคิลเพชรกำลังการผลิต เก้าหมื่นสองพัน ตันต่อปีในรัฐเท็กซัส นายโซวิกจรอล ชอรูรี เลขานุการบริษัท อินโดรามาเวนเจอร์ส จำกัดมหาชนหรือ ไอ วี แอล เปิดเผยว่า ตามที่บริษัทได้เข้าร่วมการประมูล ซึ่งดำเนินการตามอำนาจและอยู่ภายใต้กฎเกณฑ์ที่กำหนดโดยศาลล้มละลายประจำเขตเดลาแวร์ ประเทศสหรัฐอเมริกานั้น บริษัทก็ได้เลือกให้เป็นผู้ชนะการประมูลในการเข้าซื้อทรัพย์สินที่ใช้ในการผลิตเม็ดพลาสติกรีไซเคิลหรือ อาร์ พี อี ที ของบริษัท คาร์บอนไลท์ โฮลดิ้ง แอล แอล ซี และบริษัทย่อยในรัฐเท็กซัส ประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งต่อไปนี้เราจะเรียกรวมกันว่าคาร์บอนไลท์ค่ะ คาร์บอนไลท์เองถือว่าเป็นผู้ผลิต อาร์ พี อี ที รายใหญ่ที่สำคัญในประเทศสหรัฐอเมริกา มีความสัมพันธ์อันยาวนานกับแบรนด์ต่างๆ ปัจจุบันก็อยู่ภายใต้กระบวนการการปรับสร้างโครงสร้างหนี้ ผ่านวิธีการฟื้นฟูกิจการในศาลหรือ Chapter สิบเอ็ด แห่งประมวลกฎหมายล้มละลายของประเทศสหรัฐอเมริกา โดยสินทรัพย์ที่บริษัทจะเข้าซื้อดังกล่าวนั้นตั้งอยู่ในเมืองดัลลัส รัฐเท็กซัส ประเทศสหรัฐอเมริกา มีกำลังการผลิตรวมทั้งหมด โดยรวมประมาณอยู่ที่ เก้าหมื่นสองพัน ตันต่อปี ซึ่งประกอบด้วยเม็ดพลาสติก อาร์ พี อี ที จำนวน สี่หมื่นแปดพัน ตัน และเกล็ดพลาสติกจำนวน สี่หมื่นสี่พัน ตัน ดังนั้นการเข้าซื้อกิจการโรงงานรีไซเคิลในครั้งนี้ก็จะช่วยให้ ไอ วี แอล เข้าใกล้เป้าหมายที่ตั้งไว้ในการปรับเพิ่มกำลังการผลิตในผลิตรีไซเคิลให้เพิ่มสูงถึง เจ็ดแสนห้าหมื่น ตันต่อปีภายในปี หกแปด ทั้งนี้ค่ะมูลค่าที่ได้มาของทรัพย์สินดังกล่าวของ ไอ วี แอล นั้นเป็นไปตามการประกาศของคณะกรรมการกำกับตลาดทุนและตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย โดยรายการมีขนาดต่ำกว่าร้อยละสิบห้า และการคำนวณขนาดของรายการรวมนั้นต่ำกว่าในช่วง หก เดือนที่ผ่านมา ผลรวมของรายการมีมูลค่าไม่เกินร้อยละสิบห้า จึงไม่เข้าข่ายที่ต้องรายงานสารสนเทศตามเกณฑ์ในเรื่องของการได้มาและจำหน่ายไปซึ่งทรัพย์สิน ตามที่กำหนดไว้ของการประกาศของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย เรื่องการเปิดเผยข้อมูลและการปฏิบัติของบริษัทจดทะเบียนในการได้มาและจำหน่ายไปซึ่งทรัพย์สินเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด รวมทั้งที่มีการแก้ไขเพิ่มเติม อันหนึ่งการเข้าซื้อกิจการในครั้งนี้คาดว่าจะดำเนินการแล้วเสร็จภายในไตรมาสที่สองปีนี้ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับการปฏิบัติการตามเงื่อนไขบังคับ ซึ่งรวมถึงการได้รับอนุญาตจากศาลล้มละลายและหน่วยงานราชการอื่นๆที่เกี่ยวข้อง
เอาละค่ะ แล้วเราก็ไปต่อกันที่อัปเดตธุรกิจของ เอ่อ ร้าน เซเว่น อีเลฟเว่น นะคะ ในปั๊มปตท.กันบ้างดีกว่านะคะ โดยล่าสุดนะคะ บอร์ด โอ อาร์ ได้เคาะต่อสัญญา เซเว่น อีเลฟเว่น ในสถานีบริการน้ำมันอีก สิบ ปีค่ะ นางสาวจิราพรขาวสวัสดิ์นะคะ ซึ่งเป็นรักษาการประธานเจ้าหน้าที่บริหาร และก็กรรมการผู้จัดการใหญ่ของบริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชนนะคะ หรือว่า โอ อาร์ ค่ะ ได้เปิดเผยนะคะว่าที่ประชุมคณะกรรมการบริษัท กรรมการบริษัทของ โอ อาร์ นะคะ หรือว่าบอร์ด โอ อาร์ ครั้งที่ ห้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ในวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมานี้นะคะ ได้มีการอนุมัติการต่อสัญญาหลักความร่วมมือ การดำเนินธุรกิจร้านค้าสะดวกซื้อในสถานีบริการน้ำมันเครือข่ายของ โอ อาร์ กับบริษัท ซี พี ออล จำกัดมหาชน หรือ ซี พี ออล ค่ะ เพื่อดำเนินการร้านค้า เซเว่น อีเลฟเว่น ในประเทศไทยนะคะ โดยครั้งนี้ค่ะ ก็เป็นการต่ออายุสัญญาจากสัญญาเดิมอีกประมาณ สิบ อีกเป็นระยะเวลา สิบ ปีค่ะ เพื่อให้การดำเนินงานในส่วนของธุรกิจร้านสะดวกซื้อ เซเว่น อีเลฟเว่น ในสถานีบริการน้ำมัน เครือข่ายของ โอ อาร์ นะคะ มีความต่อเนื่องและสอดคล้องกับแผนการดำเนินธุรกิจของ โอ อาร์ นั่นเองค่ะ
มาต่อกันที่แกรมมี่ ดึง วาย จี Entertainment จากเกาหลี ตั้งบริษัทร่วมทุน วาย จี เอ็ม เอ็ม นางกนกพร สานาวัฒนาประธานเจ้าหน้าที่การเงินบริษัท จี เอ็ม เอ็ม แกรมมี่ จำกัดมหาชนหรือแกรมมี่ เปิดเผยการจัดตั้งบริษัทร่วมทุนหรือ Joint Venture กับ วาย จี Entertainment Incorporated หรือ วาย จี ซึ่งเป็นบริษัทที่มีความเชี่ยวชาญด้านการผลิตศิลปินไอดอล โดย วาย จี เป็นบริษัทที่ได้จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ของเกาหลีหรือ เค อาร์ เอ็กซ์ มูลค่าทุนจดทะเบียนในบริษัทร่วมทุนดังกล่าวมีจำนวน สองร้อย ล้านบาท โดยบริษัทมีสัดส่วนถือหุ้นร้อยละห้าสิบเอ็ด ซึ่งมีรายละเอียดดังนี้ ชื่อบริษัท วาย จี เอ็ม เอ็ม จำกัด มีวัตถุประสงค์เพื่อประกอบกิจการธุรกิจด้านบันเทิงธุรกิจทุกชนิด ให้คำปรึกษาเช่นการจัดคอนเสิร์ต ละครเวที การแสดงต่างๆ วันที่จดทะเบียน แปด เมษายน สองพันห้าร้อยสิบสี่ ทุนจดทะเบียน สองร้อย ล้านบาท แบ่งเป็นหุ้นสามัญ สอง ล้านหุ้น มูลค่าหุ้นละ หนึ่งร้อย บาท ทุนชำระแล้ว หนึ่งร้อยล้านห้าหมื่น บาท แบ่งเป็นหุ้นสามัญ สอง ล้านหุ้น มูลค่าหุ้นละ ห้าสิบจุดศูนย์สองห้า บาท และเงินทุนที่ใช้เป็นเงินทุนหมุนเวียนของบริษัท โดยโครงสร้างผู้ถือหุ้น คือ หนึ่ง บริษัท จี เอ็ม เอ็ม Grammy จำกัดมหาชน ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ และ วาย จี Entertainment Incorporated สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ค่ะแล้วเราก็เช่นเคยนะคะไปปิดท้ายกันที่เรื่องราวของหุ้น ไอ พี โอ ค่ะสัปดาห์นี้นะคะก็ไม่มีหุ้น ไอ พี โอ เข้ามาเทรดนะคะไม่มีหุ้นใหม่เข้ามาซื้อขายค่ะก็มาอัปเดตกันสักหนึ่งบริษัทที่ได้มีการยื่น filing นะคะจะเตรียมตัวนะคะเข้าตลาดหุ้นกันดีกว่านะคะกับ Sun Vending Technology นะคะยื่น filing ขาย ไอ พี โอ สองร้อยล้านหุ้นเข้าเซ็ตค่ะ บริษัท Sun Vending Technology จำกัดมหาชนนะคะหรือว่า เอส วี ที ค่ะยื่นแบบแสดงรายการข้อมูลนะคะหรือว่าแบบ filing นะคะแล้วก็ร่างหนังสือชี้ชวนต่อสำนักงานกลต.นะคะเพื่อเสนอขายหุ้นสามัญเพิ่มทุนต่อประชาชนเป็นครั้งแรกหรือว่าหุ้น ไอ พี โอ จำนวน สองร้อย ล้านหุ้นนะคะก็คิดเป็น ยี่สิบแปดจุดห้า ยี่สิบแปดจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะของจำนวนหุ้นสามัญที่ออกและเรียกชำระแล้วทั้งหมดนะคะภายหลังการเสนอขายหุ้นสามัญเพิ่มทุนในครั้งนี้ค่ะมูลค่าที่ตราไว้นะคะหุ้นละหนึ่งบาทแล้วจะเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยหรือเซ็ตค่ะโดยมีบริษัทหลักทรัพย์ฟิลลิปเป็นที่ปรึกษาทางการเงินนะคะ สำหรับ เอส วี ที นะคะหรือว่า Sun Vending Technology นะคะก็ดำเนินธุรกิจค้าปลีกผ่านเครื่องจำหน่ายสินค้าอัตโนมัตินะคะหรือว่า Vending Machine ค่ะซึ่งเป็นบริษัทที่มีโรงงาน ปรับปรุงสภาพและประกอบเครื่องอัตโนมัตินะคะเพื่อจำหน่ายสินค้าต่างๆผ่านเครื่องจำหน่ายสินค้าอัตโนมัติพร้อมทั้งจำหน่ายเครื่องสินค้าเครื่องจำหน่ายสินค้าอัตโนมัติให้กับลูกค้าภายใต้ เครื่องหมายการค้านะคะ Sun Vending นั่นเองค่ะวัตถุประสงค์ของการระดมทุนนะคะก็เพื่อใช้ไปในการจัดหาเครื่องจัดจำหน่ายสินค้าอัตโนมัติเพื่อขยายการติดตั้งการให้บริการครอบคลุมทั่วประเทศนะคะเป็น สองหมื่น เครื่องในปี หกหก นะคะเพื่อให้เข้าถึงกลุ่มลูกค้าเป้าหมายได้อย่างกว้างขวางและขยายการติดตั้งเครื่องอัตโนมัติด้วยโมเดลธุรกิจในรูปแบบของแฟรนไชส์ค่ะรวมไปถึง ความร่วมมือกับพันธมิตรทางธุรกิจนะคะเพื่อให้ครอบคลุมทั่วประเทศค่ะก็ต้องรอติดตามนะคะว่า Sun Vending นะคะจะเข้ามาซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์นะคะภายในปีนี้หรือไม่นั่นเองค่ะ ค่ะและนี่ก็คือเรื่องราวนะคะของข่าวสารนะคะในแวดวงบริษัทจดทะเบียนนะคะรวมถึงเศรษฐกิจมหภาคทั้งในและต่างประเทศที่เรานำมาฝากกันนะคะในสัปดาห์นี้ค่ะในรายการข่าวเด็ดสุดสัปดาห์นะคะซึ่งคุณผู้ชมก็ยังสามารถติดตามนะคะข่าวสารอื่นๆของหุ้น Insight นะคะผ่านทาง ดับเบิลยู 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 ดอท HOONINSIDE ดอท คอม นะคะได้แบบเรียลไทม์ค่ะรวมถึงติดตามได้ผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียนะคะได้ทุกช่องทางเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook นะคะ Instagram Twitter Line Square Telegram ค่ะแล้วก็ยังรับชมรายการ ต่างๆของหุ้น Insight นะคะย้อนหลังได้ด้วยนะคะที่ช่อง YouTube Channel ของเรานั่นเองนะคะซึ่งก็ฝากคุณผู้ชมค่ะกดติดตามนะคะกด Subscribe นะคะแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจให้กับทีมงานทีมข่าวทุกคนนะคะได้ มีกำลังใจในการทำงานต่อไปนั่นเองนะคะค่ะแล้วก็ที่สำคัญนะคะคุณผู้ชมก็สามารถที่จะ ติดตามรายการของเรานะคะนอกจากรายการข่าวเด็ดสุดสัปดาห์แล้วนะคะก็จะมีรายการอื่นๆนะคะที่มีมาเป็นประจำทุกวันค่ะเช่นรายการกล้วยหอมกับกูรูนะคะแล้วก็รายการของร้อนหุ้นอินไซด์เป็นต้นนะคะก็สามารถติดตามกันได้เป็นประจำทุกวันค่ะส่วนรายการข่าวเด็ดสุดสัปดาห์นะคะก็กลับเราก็มาเจอกันทุกวันศุกร์เป็นแบบนี้นะคะเช่นเคยก็ในเวลา สิบแปดนาฬิกานั่นเองนะคะ ค่ะแล้วก็ช่วงนี้นะคะการแพร่ระบาดของสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะคะก็ยังมีอยู่ในประเทศไทยนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของสายพันธุ์ใหม่ๆที่เข้ามาด้วยนะคะก็ขอให้คุณผู้ชมนั้น มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะแล้วก็ รอดพ้นนะคะปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า นะคะรักษาร่างกายให้แข็งแรงค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราทั้งสองคนค่ะอีฟแล้วก็น้องปาโกะนะคะต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะคะคุณผู้ฟังทุกท่านด้วยค่ะที่ติดตามชมรายการข่าวเด็ดสุดสัปดาห์ของเราค่ะวันนี้เราทั้งสองคนนะคะขอตัวลาไปก่อนค่ะกลับมาพบกันได้ใหม่ในวันศุกร์หน้านะคะเวลา สิบแปดนาฬิกาสวัสดีค่ะ